ไอ้โล้นมาฟังนะ เรื่องเงินห้าพันมึงไปถามยายจอรอดูนะ นะเดี๋ยวกูจะเปิดกระโหลกมึงไอ้เวรอบตแหลสังคมไอ้ส้นตีน นะครับนะฟังนะมึงกล้าสาบานกูไหมว่ามึงหยิบตังกูไปห้าพันในศาลไคฟง ซึ่งกูมีพยาน และเรื่องนี้นะครับนะ ช่วงนั้นที่ก็อยู่กันด้วยอ่ะ นะครับพ่อพระเอกแม่งเอกเขาก็รู้ว่ากูให้ตังไปห้าพันเป็นน้ำใจที่กูให้มึง เข้าใจไหม มาให้สิครับเดี๋ยวผมจะชะหน้าไอ้เฮี้ยนี่ดูให้สิครับ นี่ครับตอแหลไอ้เวร ตอแหลไปเรื่อยเปื่อย คือวันนั้นนะครับพวกเราเนี่ยไปให้กำลังใจ ยายคนหนึ่งแล้วกันในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับตัวเขาตัวครับไปเพื่ออรรถรสในการรับชมฟังผมขอสาบานว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นความจริงถ้าไม่จริงขอให้ผมมีอันเป็นไปถ้าจริงขอให้ครอบครัวไอ้โล้นวิบัติภายสามวันเจ็ดวัน วันนั้นนะครับเป็นวัน นัดไกล่เกลี่ย ยังไม่มีการสืบพยาน นัดตรวจพยาน กันในวันนั้นก็มีไอ้โล้นนะครับในทางนี้นะครับไป ไปเสนอหน้านะครับเป็นทนายให้กับร้อยให้กับยายคนหนึ่ง นะครับทนายสิบบาทสิบเอ็ดบาทแปดบาท นะครับ หลังจากนั้น ก็เสร็จแล้วช่วงบ่ายๆ กำลังจะกลับกัน ด้วยความที่ผมเนี่ยก็มีน้ำใจเห็นมาทำงานให้กับยายคนหนึ่งผมมาสงสารยาย ผมก็เลยบอกกับพ่อพระเอกแม่นางเอกว่าเดี๋ยวผมให้ตังค์เขาห้าพันนะ อันนี้ผมไม่อยากดึงมาหรอกนะพ่อพระเอกแม่นางเอกอะ แต่ที่ดึงมาเพราะว่าเขาเขารู้ไง ว่าคนอย่างผมมาให้จริงคนอย่างผมไม่ต่อแหลไม่ต่อแหล ผมก็เลยเอาเงินเนี่ยไปเดินยึด ยัดใส่มือมันบอกพี่ผมผมช่วยพี่ค่าน้ำมันนะขอบคุณมากๆเลย ที่ช่วยช่วยยายคนหนึ่ง ผมก็เลยเอาเงินยึดมันมันก็โอเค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  โอเคโอเคโอเคมันก็เอาเงินนะครับนะยัดใส่สมุดมันจะถือสมุดมาเล่มหนึ่ง หนังสือหรือว่าแฟ้มเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแฟ้มเอกสาร มันก็ยัดเข้าไปในแฟ้มเอกสารแล้วมาขึ้นรถไป ก็ผ่านไปไม่มีอะไรผมก็ให้ไปห้าพัน หลังจากนั้นนะครับยายจอรอรู้ข่าวก็คงจะไปถามไอ้โล้น ไปถามไอ้โล้นนะครับ ว่า อ่าขาหมูให้ตังค์ห้าพันไหม ไอ้โล้นคงไปบอกกับยายว่าให้ ตกเย็นนะครับ ตกเย็นๆมั้ง ยายขี่รถไฟฟ้าเอาเงินมาคืนผมห้าพัน บอกว่ายายให้ไปแล้ว เอ่อ ขาหมูไม่ต้องให้หรอกยายให้ไปแล้วให้ไปห้าพัน ผมบอกไม่ไม่เป็นไรยายผมช่วยยายผมช่วยยายผมช่วยยายไม่เป็นไรให้ไป ยายแกก็ไม่แกก็ไม่สบายใจแกก็เลยเอาเงินมาคืนผมห้าพัน แต่ตรงนั้นน่ะ ไอ้เงินตรงที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะคืนยายหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่กูได้ให้มึงไปแล้วห้าพัน นะครับ และยายเนี่ยปั้นรถเอามาคืนผม นะ ยายปั้นรถไฟฟ้าเอามาคืนผมห้าพันบาท มึงกล้าสาบานกูมาในศาลไคฟงมุกดาหารนะ มึงเป็นคนรับเงินกูไอ้เวร ตอแหลไอ้สัตว์มึงนี่แม่งหน้าตีนรูปหน้าเนอะมึงเป็นทนายส้นตีนในโกหกสังคม มึงรับเงินกูไปห้าพันมึงบอกมึงไม่รู้หากูแบบอ้างเหรอมึงสาบานกูไหมล่ะไป หลวงปู่ลิงก็ได้ ไอ้เวร คนอย่างมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยไม่น่าเกิดเป็นคนเลย มึงหยิบเงินไปห้าพันกูยื่นมือยื่นเงินมึงห้าพันเนี่ยแบงค์พันนะห้าใบเนี่ยเทาๆเนี่ย ห้าใบให้กับมึงเนี่ยนะ มึงหยิบปุ๊บมึงก็บอกว่าค่าอะไรค่าอะไรเออผมบอกว่าผมช่วยพี่ผมช่วย ผมช่วยพี่ค่าน้ำมันพี่อะไรก็เรื่องของพี่พี่จะทำเรื่องของพี่ผมช่วยห้าพัน มึงก็หยิบเงินใส่แฟ้มหยิบเงินรีบๆหยิบเงินแล้วก็เอายัดใส่กับแฟ้มเอกสารบางอย่าง ครับครับพี่โอเคครับขอมากขอมากขอมากพี่ขอมากมึงก็ขึ้นรถไปมึงยังขอบคุณกูเลยสัตว์ แล้วมึงขึ้นรถไปมึงกล้าสาบานไหม หลังจากที่ให้เงินไปห้าพันผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ มึงโทรมาหากู มึงเห็นกูให้มึงง่ายไง มึงเลยเจาะกู โทรมาหากูว่าพี่ผมขอปรึกษาหน่อย ผมอยากให้คดี รู้สึกว่าจะเป็นคดีป่าละเมาะมั้ง ที่พ่อพระเอกโดน ผมอยากเอาเงินไป ตะโตะให้กับพี่เขาหน่อยให้กับผู้กองปอหน่อย พอดีเออ มันจะได้งานแล้วมันจะได้เดินงานอะไรมันจะได้เดินง่ายๆนะงานทุกอย่างมันจะเดินง่ายๆก็ คุยกันไป ผมก็อืม เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกกับ พ่อพระเอกให้ นะครับ มึงกล้าสาบานกูไหมไอ้โรสไอ้เวนกูถามมึงหน่อย ฮะ มึงกล้าสาบานกูไหมว่ามึงไม่รับมึงห้าพัน มึงนี่แม่ง ตอแหลสังคมครับ นะ โกหกหลอกลวงมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยมึงนี่เป็นทนายที่แบบว่า หน้าตีนนะนะครับ ไม่กล้ายอมรับความจริงครับนะคนประเภทนี้ไม่กล้ายอมรับความจริง เลย แม้แต่นิดเดียวครับ รับเงินเขาไปห้าพันบอกไม่รับมึงไปถามยายจอรอเหอะ ยายจอรอเนี่ยเอาเอาขี้รถเอาเงินมาคืนผมห้าพันนะครับ เท่ากับผมไม่ได้ให้มันแต่ผมยื่นให้มันในศาลยายรองเอามาคืนผม นะ ยายจอรอเอามาคืนผม นะครับ แต่ ผมได้ให้เงินมันไปแล้ว ตรงนั้น อืมแต่ยายจอรอก็เลยคงคิดว่าไม่ให้มั้งก็คือยายจอรอก็คงไม่ให้มันน่ะอ้าว ขาหมูให้แล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรงั้นก็คือเงินเงินยายแล้วกันเดี๋ยวไอ้ห้าพันนี้เดี๋ยวยายเอาไปคืนขาหมู น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะเป็นแนวนี้ยายถึงเอาเงินมาคืนผมห้าพัน น่าจะเป็นน่าจะเป็นตำรานี้นะครับทุกท่าน มันบอกว่ามันไม่รับเงิน จากมึงหยิบเงินจากมือกูในศาลไข่ฟงไอ้เวน นะครับ มึงนี่สุดติ่งจริงๆอ่ะกูไม่เคยเจอคนที่แม่งสุดติ่ง แบบมึงมาก่อนเลย นี่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นทนายแม่ง ทนายทนายเกรดต่ำอะ ทนายชั้นล่างอะ คนอย่างมึงแม่งตอแหลไปเรื่อย นิทานครับนิทานครับนะนิทานนะครับ ชีวิตมึงทำอะไรไม่เจริญหรอกแค่เรื่องเงินห้าพันมึงหยิบมึงหยิบจากมือกูไปมึงยังไม่สารภาพเลย มึงยังไม่ยอมรับเลย นะแล้วเงินหมื่นห้าที่โทรมาขอใต้โต๊ะมึงยังไม่ยอมรับเลย ไอ้เวร มึงนี่แม่งสุดจริง ผมถาม เอฟ ซี หน่อยว่าระหว่างไอ้โล้นกับผมมาเชื่อใคร ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ได้หยิบเงินจากจากมือกูในสายฟงขอให้ครอบครัวมึง มึงวิบัติไหมล่ะ ไปสามวันเจ็ดวันนะไหม เอาไหมล่ะ ไปถามไม่ที่ดูไปถามยายอ่ะเขาขี้เอารถมึง ยายเนี่ยเขาขี้เอาเงินมาคืนผมห้าพัน เมื่อเขารู้ข่าวว่าผมมาให้ไอ้รถไปห้าพัน คือยายเขาไม่อยากให้เสียเงินเยอะ นะครับ ยายก็เลยไปให้เงินนั้นไปยายก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินห้าพันตรงที่ยายจะให้นี่เดี๋ยวยายเอาไปคืนเอาไปคืนใน ไอ้ขาหมูนะอืมน่าโกงก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่มันหยิบเงินผมไปแล้วเออ อืม แต่เงินที่มันได้ไปคือเป็นเงินเป็นเงินของยายนั่นแหละแต่ว่ายายเขาถึงเอามาคืนผมไง ก็คือเป็นเงินของยายแหละแต่ว่ามันหยิบเงินให้ผมไปห้าพันในสายโฟง นะครับเอามาตอบจริงป่ะไอ้เวน ส้นตีน